วันจันทร์เจอกันนะคะ เด็กๆ และ วัยรุ่นทุกๆคนเนี่ยค่ะน่ากินมากเป็นวุ้นคาราจีแบนคาราจีแบน อร่อย เดี๋ยวจะแช่เย็นๆ เอาน้ำแข็งใส่ข้างล่างแล้วตัวนี้โป๊ะข้างบนเลย3 ชิ้น 20 ไปเลยค่ะ ถ้าชิ้นเดียว 7 บาท น่ากินมาก เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดู มัสเมโล่อีก มัสเมโล่ก็อร่อยค่ะ นี่มาแล้วมัสเมโล่มัสเมโล่นำเข้าไส้สตรอเบอรี่ซองสีแดงๆซองสีออกม่วงๆจะเป็นไส้องุ่น ยี่ห้อนี้อร่อยมาก นุ่มละมุนในลิ้นเลยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ3 ชิ้น 10 บาทเอง ขายไม่แพงเห็นไหมคะ อยากให้เด็กๆได้ทานของอร่อย ผู้ใหญ่ทุกคนก็ทานได้ด้วย ดูสิ น่ากินจริงๆ มัสเมโล่ ละมุน ละลายในปากเลยค่ะ อร่อยสุดๆ เดี๋ยววันจันทร์เจอกันนะ หน้าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะทุกคน